สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมรีวิวของ Sony Xperia C กันนะครับ หรือรหัส C สองสามศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟนระดับ Mid Range นะครับ จาก Sony ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง ห้าจุดศูนย์ นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นแรกด้วยที่ใช้ชิปประมวลผลของ MediaTek นะครับ Quad-Core นะครับ ซึ่งจะ พบเห็นบน Local Brand นะครับ อย่าง iMobile Oppo นะครับ รุ่นหลายรุ่นที่ก็ใช้รุ่นนี้นะครับ ซึ่งก็จะ มี ประสิทธิภาพนะค่อนข้างสูงทีเดียวเมื่อเทียบกับราคานะครับ โดยด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าดีไซน์นะครับของ Sony ยังคงรูปแบบเดิมก็คือเป็นทรงสี่เหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็ มีปุ่ม เป็น on screen ทั้งหมดนะครับ ไม่มีปุ่ม hard button โดยด้านบนก็จะเป็นลำโพงสนทนานะครับ แล้วก็ กล้องหน้า วี จี เอ นะครับ เป็นเซอร์ แล้วก็ด้านล่างนี่จะมีลำโพงนะครับ ซึ่งตัวนี้ลำโพงจะมีอยู่สองตัวนะครับ คือหน้าตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่งนะครับ ขอบข้างนี้ก็จะเป็นแถบโลหะนะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวแต่ตัวฝาหลังยังคงเป็นพลาสติกนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนี่ก็จะมี micro ยู เอส บี นะครับ ช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ ตัวนี้ก็ปุ่ม power จะอยู่ในตำแหน่งเดิม ปุ่ม volume นะครับ แล้วก็มีชัตเตอร์กล้องด้วยนะครับ สองจังหวะ ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นช่องร้อยสายนะครับ สำหรับฝาหลังนะครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับ เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ผิวจะค่อนข้างเป็นเมทัลลิกนิดนึงนะครับ การ จับถือเช็ดล้างก็ทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ โดยส่วนตัวเราคิดว่าสีดำจะสวยกว่านะครับ สีขาว แต่สีขาวก็ถือว่าดูดีนะครับ เพราะว่าขาวทั้งหมด ด้านล่างจะเป็นลำโพงอีกตัวหนึ่งนะครับ มีโลโก้ Sony แล้วก็กล้องตัวนี้ติดมาให้ แปด ล้านพิกเซลนะครับ พร้อม X Sensor Exmor R นะครับ เมื่อถอดฝาหลังออกนะครับ ก็ จะพบกับ ช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้รองรับ สอง ซิมการ์ดก็คือ Dual SIM นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นซิม Micro SIM ทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ Micro เอส ดี card แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะ built in ภายในนะครับ และกับความจุที่ สองพันสามร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ กับสมาร์ทโฟนระดับนี้ ก็มาดูนะครับว่าซอฟต์แวร์ภายในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ครับด้านซอฟต์แวร์ของ Xperia C นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสองจุดสอง นะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างล่าสุดนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ โดยรุ่นนี้ก็ยังไม่มีแผนที่จะอัพเป็น สี่จุดสาม หรือ สี่จุดสี่ นะครับ ตามข่าวที่ออกมา สำหรับ อ่า interface ด้านหน้าจะเห็นว่ายังเป็นแบบเก่าเลยนะครับ เป็น Xperia ยู ไอ รูปแบบเดิมนะครับ ตัวนี้อย่างไรก็ดีนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ได้นะครับ สามารถไปหาลงจากในเน็ตได้นะครับ กลายเป็นรูปแบบใหม่ละ เพราะผมลง อ่า ไปหาลงนะ มันจะเป็นแบบ interface ที่เหมือนกับบน แซด วัน นะครับ Z Ultra นะครับ ถือว่าสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ ทำงานเร็วกว่าด้วยนะครับ แท็บ Notification นะครับ ก็เป็นรูปแบบเดิมนะครับ แล้วก็แต่จะมีพิเศษนิดนึงก็คือจะมีโลโก้ที่ใช้สลับการใช้ทำงานการโทรหนึ่ง ซิมหนึ่งหรือซิมสองนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับสองซิม ซึ่งต้องมาสลับข้างบนนะครับ อาจจะสลับยากหน่อยนะครับ ตรง Dialer จะไม่มีนะครับ ซึ่งแท็บ Notification เนี่ยนอกจากจะมีแท็บ Toggle ด้านบนนะครับ สามารถใช้ Gesture นะครับ ก็คือใช้สองนิ้วปาดลงมานะครับ ก็จะพบกับ แถบเต็มๆนะครับ สำหรับการรองรับสองซิมการ์ดนะครับ รุ่นนี้ก็จะสามารถใช้งานแบบ สามจี ซิมหนึ่งนะครับ แล้วก็ สองจี อีกซิมหนึ่งนะครับ ซึ่งมีจะมี เมนูการปรับตั้งค่าเนี่ยจะอยู่ใน Setting นะครับ สามารถ Enable ได้ทั้งซิมหนึ่งหรือซิมสอง หรือจะเปิดเฉพาะซิมใดซิมหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยน การใช้งาน อินเทอร์เน็ตนะครับ จะใช้ซิมหนึ่งหรือซิมสองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถใช้ งานเป็น Reachability นะ ก็คือใช้งานเป็นซิม สมมุติว่า มีคนโทรเข้าเบอร์ คือได้ใช้รับสายพร้อมกันได้นะ ประมาณนั้นนะครับ สมมติมีใครโทรมาเข้าซิมหนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็มีคนโทรเข้ามาซิมสอง เราก็ยังสามารถรับสายได้อยู่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนที่ชอบโทรเยอะๆนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เน้นว่าจะ ต้องแรงอะไรมากนะครับ สำหรับกล้องเนี่ยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับความละเอียดที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ไม่มีโหมด Superior Auto ใดๆนะครับ ตรงนี้จะ ค่อนข้างด้อยกว่า Xperia เอส พี พอสมควร แต่ก็จะมีโหมดหนึ่งนะ ก็คือโหมด Portrait Retouch นะครับ โหมด Portrait Retouch เนี่ยก็จะ ทำการตกแต่งหน้าตานะครับ เวลาถ่าย Portrait ถ่ายกล้องหน้านะครับ ก็ทำการตกแต่งหน้า ใบหน้าอัตโนมัตินะครับ ให้ดูสวยขึ้นนะครับ แต่จะจำกัดที่ความละเอียด สองล้านพิกเซลนะครับ ก็เป็น อีกข้อจำกัดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ใช้แอปได้แทนได้นะครับ ส่วนโหมดปกติก็สามารถถ่ายได้ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ การถ่ายวิดีโอนะครับก็จะสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ แล้วก็สามารถถ่ายภาพนิ่งพร้อมกันไปด้วยในความละเอียดที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวกล้องก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ซึ่งมีตัวหนึ่งนะครับก็คือ Self Portrait นะครับ
What kind of photo should I take?
เรียก Self Portrait Voice Guide นะครับ ตัวนี้เวลาถ่ายภาพคือใช้กล้องหลังถ่ายภาพตัวเองแล้วก็ใช้ระยะห่างนะครับ ว่ามันถ้าได้ระยะห่างที่ดีพอแล้วมันจะบอกให้แชะนะครับ ส่วนความละเอียดคุณภาพของรูปถ่ายก็ไปดูในรีวิวเต็มนะครับ ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้นะครับ ยกเว้นกลางคืนครับเน่า <laughs> สำหรับแอปพลิเคชันที่น่าสนใจหนึ่งก็จะเป็นในโหมดของเป็นตัวนี้เป็น mini app นะครับ เมื่อเปิด Recent App ขึ้นมาก็จะมีแถบ Tray ตรงนี้ ตัว mini app เนี่ยก็จะคล้ายๆระบบ Multitasking แบบหนึ่งนะครับ มีเบราว์เซอร์ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถขยายหน้าต่างได้นะครับ ตัวนี้สามารถโหลดปลั๊กอินเพิ่มจาก Google Play Store ได้อีกนะครับ จะมีทั้งกล้อง มีกล้องด้วยนะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีก ตัวนี้ก็ใช้งานบน Xperia C ได้เช่นเดียวกัน ส่วนแอป Sketch เนี่ยก็จะเหมือนกับบน Xperia C Ultra นะ ให้คุณสามารถวาดภาพนะครับบนหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ก็ไว้โน้ตไว้ taking อะไรบางอย่างได้นะครับ แต่ตัวนี้หน้าจอตัวนี้ก็ไม่ได้ออกแบบเพื่อเขียนได้แบบ Xperia C Ultra อยู่แล้ว นอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของอ่า Walkman นะครับ Walkman ก็จะเหมือนกับบน Sony ทั่วๆไปนะครับ จะมีตัวลำโพงนี่ก็ถือว่าดังนะครับ แล้วก็ตัว Walkman เนี่ยสามารถปรับ Equalizer ได้ด้วยนะครับ จากนี้ก็จะมี Socialize นะครับ Socialize นี่เป็นแอปสำหรับเล่น Social Network นะครับ ก็ไว้ on Face on Twitter ได้ ส่วนตัว Smart Connect เนี่ยเป็นแอปที่ใช้เชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมของ Sony นะครับ อย่างเช่น Smart Watch ทู นะครับ ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เป็นส่วนหูฟังนะครับ ทั้ง Headset ต่างๆ Bluetooth หรือรวม Charger ด้วยนะครับ ก็ไว้จัดการในแอปเดียวนะครับ ตัวนี้ถ้าคุณซื้อ Smart Watch ทู มาใช้งานก็จะจำเป็นต้องลงแอปนี้ก่อนเพื่อใช้งานนะครับด้าน Movie นะครับ ก็รองรับความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับ จุดด้อยของเครื่องเล่นวิดีโอ Sony ก็คือมันไม่ค่อยมีอะไรให้ปรับเท่าไหร่นะครับ นอกจากพื้นๆนะครับทั่วๆไปนะครับ น่าสนใจมีตัวหนึ่งก็คือ Throw นะครับ ตัวนี้ Throw ก็เป็นการโยนไฟล์มีเดียขึ้น Smart ที วี นั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วความเร็วในการใช้งานแอปทั่วๆไปก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็รันเบราว์เซอร์ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ซึ่ง base เดิมก็คือ Chrome นั่นเองนะครับ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเร็วนะครับ เวลารัน mobile app mobile หน้าเว็บนะครับ แล้วก็เว็บเต็มก็ ทำงานได้เร็วดีทีเดียวนะครับ แม้ตัวว่าตัวนี้แรมจะอยู่แค่กิกเดียวนะครับ แล้ว ซี พี ยู อย่าง ไม่ถึงกับแรงเท่า Xperia เอส พี นะครับ ครับ โดยรวมแล้วก็ Sony ทำรอมมาค่อนข้างดีครับ แม้ว่าตัวชิปเนี่ยจะ ไม่ถึงกับ แรงเช่นเดียวกับพวกกลุ่ม Snapdragon ก็ตามนะครับ ก็มาทดสอบนะครับว่า Quadrant จะได้รับคะแนนประมาณเท่าไหร่นะครับ ครับจากการทดสอบ benchmark คร่าวๆผ่าน Quadrant นะครับอยู่ที่ สี่เก้าแปดสอง นะครับ คะแนนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเทียบกับ มือถือที่ใช้ชิป MediaTek นะครับด้วยกัน ก็สำหรับ Xperia C นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนระดับ Mid Range นะครับของ Sony ที่ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ในระดับราคาที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็มี สอง สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ปัญหาคร่าวๆที่เจอก็อาจจะเป็นในเรื่องของบั๊กจุกจิกนะครับ ซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างจะเป็นปกตินะครับกับ Sony ซึ่งซึ่งต้องรอตัวอัปเดตออกมาอีกครั้งหนึ่ง แต่โดยรวมแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ทั้งด้านการโทรนะครับ ทั้งการ ใช้งานแอปต่างๆนะครับ ก็ไม่เจอว่ามี fault code อะไรเท่าไหร่ ก็คือไม่เจอนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วตัวนี้ก็ Sony Optimize ตัว ROM มาดีทีเดียวนะครับ แม้ว่า ตัวชิปเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่ากลุ่ม Snapdragon สี่ร้อย หกร้อย นะครับ หรือ เอส สี่ นะครับ อย่างบน Xperia Z ก็ตาม สำหรับคู่แข่งนะครับ รุ่นนี้ก็มีรุ่นใกล้เคียงนะครับ อย่างเช่น Xperia เอส พี นะครับ ที่ตัวนั้นใช้ Snapdragon เอส สี่ Pro นะครับ Dual Core Dual Core แล้วก็จอ เอช ดี ด้วย ตัวนั้นก็จะแพงกว่าพันหนึ่งนะครับ แต่ก็ตัวนั้นก็จะรองรับแค่ซิมเดียวนะครับ แต่ยังไงก็เรื่องความแรงเนี่ย บน Xperia C อาจจะสู้ เอส พี ไม่ได้อยู่ดีนะครับ โดยรุ่นนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบหน้าจอใหญ่นะครับ ชอบสายสไตล์ Sony แล้วก็รองรับ สอง ซิมด้วย ก็ลองดูได้ครับ สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ ตามร้านมือถือชั้นนำทั่วไป